สวัสดีค่ะ แป้งคิราริสตาค่ะ
ตูนนี้83ค่ะ
ปุ้ยปุ้ย is me ค่ะ
ก่อนหน้านี้นะคะ เพื่อนๆก็คงจะเห็นนะคะว่าแป้งเนี่ยโพสต์ภาพอะไรต่างๆนะคะ เช่นรถติดความเครียดนะคะ และยิ่งเมื่อเราเนี่ยก้าวเข้าสู่วัยทำงานแล้วนะคะ คือสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะทำให้ผิวของเราเนี่ยเกิดริ้วรอยแห่งวัยเนี่ยได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะ
พออายุ25ปุ๊บใช่ปะ ผิวจะแบบดึกๆๆๆๆอย่างเงี้ยคือมันจะไม่เหมือนตอนที่เราอยู่สมัยมหาวิทยาลัยใช่ปะคือผิวจะใสๆอ้อๆแต่พอเริ่มเข้าสู่วัย25เนี่ยก็จะเริ่มมีปัจจัยต่างๆใช่ไม่ว่าจะเป็นความเครียดจะก่อให้เกิดริ้วรอยต่างๆได้ไวมากๆเลยค่ะแล้วของพี่ปุ้ยเป็นยังไงบ้างคะ
เร็ว ก็ของปุ้ยนะคะจะเป็นคนที่ชอบทานของหวานมากนะคะ หลายคนก็คงสงสัยว่าแล้วของหวานมันเกี่ยวอะไรนะคะ จริงๆหลายคนมากเลยที่ยังไม่รู้ว่าของหวานเนี่ยเป็นศัตรูที่สำคัญของผิวเราเลยค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราเผาผลาญพลังงานหรือว่าเผาผลาญน้ำตาลนะคะ มันทำให้เกิดขยะขึ้นบนผิวของเราค่ะ และยิ่งหวานมาก ผิวของเราก็ยิ่งเหี่ยวง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ
ก็เมื่อสักครู่ที่พวกเราเล่ากันไปนะคะก็เป็นแค่ปัจจัยเล็กๆนะคะที่เป็นบ่อกเกิดของสัญญาณความร่วงโรยของผิวของพวกเราแต่อย่าเพิ่งตกใจหรือกังวลไปนะคะเพราะว่ามันจะมีวิธีป้องกันค่ะ
ใช่เลยค่ะนี่ Olay Total Effect นะคะ สูตรปรับปรุงใหม่นะคะ คือมีความเข้มข้นเนี่ยมากขึ้นถึง 2 เท่าจากสูตรเดิมนะคะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการฟื้นบำรุงผิวเนี่ยให้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ คือบ้างคิดว่าสาวๆไทยเนี่ยคงรู้จัก Olay Total Effect เนี่ยเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเป็นครีมที่ได้รับการยอมรับว่าฟื้นบำรุงผิวแล้วก็ลดเลือนริ้วรอยแห่งวัยได้ถึง 7 ประการค่ะ แล้วอีกอย่างนะคะ Olay Total Effect เนี่ยมีในเมืองไทยเนี่ยมากกว่า 10 ปีแล้วด้วยค่ะ
หลังจากที่ได้ร่วมประสบการณ์คูณ2กับ Olay Total Effect สูตรปรับปรุงใหม่นะคะ เรามาดูว่าเป็นไงกันบ้างดีกว่าค่ะ
ในส่วนของแป้งนะคะ ก็คือหลังใช้แล้วเนี่ยต้องเห็นผลชัดเจนทันทีนะคะ ในเรื่องของความชุ่มชื้นค่ะ คือหลังจากทาปุ๊บเนี่ยผิวเนี่ยนุ่มแล้วก็ชุ่มชื้นขึ้นทันทีเลยค่ะ
ที่แบบว่าชอบเลยก็จะเป็นเรื่องของ texture เพราะว่า เราทาไปแล้วเราจะรู้สึกเลยถึงความนุ่มแล้วก็ชุ่มชื่นของผิวนะแล้วก็มันจะเนียนไปกับผิวทันทีอะค่ะ
ไม่เหนอะหนะด้วย
ใช่
ไม่เหนอะ
ใช่ไหม
แล้วก็มันซึมเร็วมากนะคะสูตรปรับปรุงใหม่นี้นะคะ
ใช่ อืม
ก็ปุ้ยก็จะใช้ในช่วงตอนเช้านะคะ ก่อนแต่งหน้านะคะ ทุกวันก็คือเหมือนกับว่าใช้แทนครีมบำรุงผิวแล้วก็ครีมกันแดดไปในตัวเลยนะคะ แล้วก็ระหว่างวันนะคะ
อืม
ตัวนี้ทำให้เราแบบว่ารู้สึกว่าชุ่มชื้น แต่ว่าไม่รู้สึกว่าเหนียวเหนอะหนะหรือว่าผิวมันขึ้นเลยอะค่ะ
อืม
ส่วนสาวๆคนไหนนะคะที่ยุ่งจนเกินไปนะคะ ไม่มีเวลาที่จะดูแลผิวเลยนะคะ ก็ลองใช้ Olay Total Effect สูตรปรับปรุงใหม่ขวดนี้ดูค่ะ เพราะว่ามันช่วยในการบำรุงผิวนะคะ นอกจากนั้นแล้วยังช่วยลดเลือนริ้วรอยแห่งวัยทั้ง 7 ประการได้ในขวดเดียวเลยล่ะค่ะ เรียกได้ว่าขวดนี้ขวดเดียวจบเลยล่ะค่ะ วันนี้ก็เราสามคนต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย